สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ห้าเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ราคาทองคำสปอตร่วงหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แรงกดดันมาจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีพุ่งขึ้นแต่ระดับ หนึ่งจุดห้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สามสิบ ปีปรับตัวขึ้นสู่ระดับ สองจุดสามศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนายเจอโรมพาเวลนะคะประธานเฟดกล่าวว่าการที่สหรัฐนะคะกลับมาเปิดเศรษฐกิจหลังมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์จะทำให้เงินเฟ้อนะคะดีดตัวขึ้นเพียงชั่วคราวและยังไม่มีความรุนแรงเพียงพอนะคะที่จะทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในขณะที่เงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าลงที่บริเวณ สามสิบจุดสี่สาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์หลังเงินดอลลาร์แข็งค่าช่วยสกัดการร่วงลงของทองคำในประเทศฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตเป็นขาลงชัดเจนหลังราคาทองหลุดแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ทั้งนี้นะคะคาดราคาทองยังปรับลงแรงต่อคาดจะเริ่มมีการ rebound ทางเทคนิคนะคะโดยจะมีแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์และแนวรับถัดไปนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตามลำดับแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ห้าเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท เก้าสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นห้าพัน บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ห้าเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับลดลงไปถึงสองร้อยบาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งแล้วก็ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ